พบกับสิ่งอัศจรรย์ที่ชื่อว่าจิน แล้วมึงสิรู้เลยว่า
โอ้บักจินบักจินบักจิน
บ่โดน มึงบิน
กูคือบ่เห็นมันวะบักจิน
มันแข่งอยู่ เหมือนมันแข่งอยู่เลยอ่ะมันเชิญไม่ได้ จินมันเชิญไม่ได้
คนกล้าท้าชนถ่ายทำที่ไหน ถ่ายทำที่
เดี๋ยวพาผู้สาวมาหาเพื่อน
เออเออเออ
ผมสิพาเพื่อนทองลาติชวนไผ่บ่ได้แก
เออ
ที่กูไล่สดอยู่แล้วมึงเล่นเกม
สวัสดีค่ะ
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 ทำไมเสียงมัน
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่รู้จัก Nice to meet you
Nice to meet you.
เออแต่ว่าเฮาบอกบ่ ซัด
This is a Euro
You know?
Yeah ยูโร
You know?
name Euro
You know?
ยูโรโอ้โห
หญิงหญิงเหรอยิ ยิ
You know? 오호.
ใหญ่จัง
야짱?
Yeah
유로 호 야짱.
Yeah good good good
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไร
What's your
ขอบคุณค่ะ
ที่ใหญ่
name?
ใหญ่ใหญ่หญิงหญิงเหรอ
My name is Jenny.
Jenny.
จีนี่ Welcome to จีนี่
Oh, I know, I know.
Two, you are very, very handsome.
Oh, thank you.
<laughs> Yeah, handsome, good. <laughs>
เขาคือมีเอ็กโควะ
เขามีไม้เนาะเขามีไม้เขาเฮ็ดได้ได้เฮ้ย
กูก็ไม่รู้
ผมกำลังศึกษาอยู่ ผมกำลังศึกษาอยู่เอาเดี๋ยวผมศึกษาแล้วแล้วผมจะบอกเอาผม
Bluetooth device is ready to pair.
เบิ่งเอ็กโคกู
Oh, really? Thailand star?
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ
무 서워. สวัสดีค่ะ
Hello.
Yes. Oh, wait, แป๊บนึง
แป๊บนึง
มึงอย่าฟ้าเว้าเขาว่ามึงอย่าฟ้าเว้าอย่าฟ้า
แป๊บ
당신 들은 태국 스타라고 합니다.
เว้าเขา
저는 좀 무서워요.
สิริสิริรับแล้วกูว่าสิริรับแล้วบ่เปิด
พวกคุณคือดาราไทยครับ ฉันกลัวนิดหน่อยค่ะ
เอามันย่านเฮาบ่ผู้สาวผู้สาวอย่ามาย่านเฮาเฮาเป็นคนดีเฮาเป็น
มันแน่นอน มันแน่นอน
a good boy good boy.
I'm good boy I'm ไม่ bad boy I'm good boy I'm ฉีดยาฆ่าบาดพยักเรียบร้อย ฉีดยาไข้ หวัดใหญ่2009มาแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นอันตราย I'm good boy to Euro
유로 굿보이?
เอ้า
유로야.
Yeah.
ลุ่มเฮาลุ่มเฮามีสองคนเพื่อนสู่เขา
เออ จีนี่ จีนี่
Yes, follow.
เอากูเอิ้นก็บ่ตอบกูเนาะจีนี่
Yes.
น่ารัก
<laughs> 누나랑 마이?
เออกันน่ารักอยู่
มึงตายมึงพอเลยมึงตายเขาก็มองโลดเอามึงพอคนขี่อ้อนนี่สิมึงตายมึงซักดินเขาเลยแหละกูรู้สไตล์มึงเลยหมอ
อาจจะเกิดอาจจะเกิดฮัลโหลฮัลโหล
มึงจริงจังแล้วมึงเริ่มมุ่งแล้วแนวนี้มึงไปเลยมึงมุ่งเลยหมอ
뭐라고 하 는지 몰 라. 해 석 좀 해 줘.
กูรู้เลยว่าทางมึงอะแนวนี้
ฮาจุกูไว้จุกันเนี่ยนะ
누가 번역 좀 해 줘.
ฮันจะนะไม่ได้ไหมกินข้าวแล้วไปอ่ะ
진짜 전화 고마워.
อ๋อ
Everyone?
ชีนอนย่ำใดอ่ะ
아하.
ชีนอนย่ำใดอ่ะ
징 검던 나이 야.
เออ เดี๋ยวกูแปลให้เดี๋ยวกูแปลให้พูดไปเลยเดี๋ยวแปลให้เดี๋ยวแปลให้
ชีนอนย่ำใดอ่ะ
징검던 나이야.
You sleeping ยามใด
<laughs> ไม่ได้แปลเลย
บ่แม่นเด
아, 예. I'm 3 o'clock.
แปลว่าอะไรวะ
I go to bed 3 o'clock.
ตีสาม
Yes.
เออ
Korean time.
ตีสามไทย
Yes.
โอ้อีก two hour you sleep bed เหรอ
Mm.
โอ้
No.
โอ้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 
I'm,
เออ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 เยี่ยม good
yes.
yes โอ้กูจะบอกจังไหนเนาะนี่แหละกูก็บอกน้ำบ่เป็นเลยแล้วกูเลยบ่อยากไล่น้ำข้าเจ้านี่นะ
ว่าวไล่เลยหมอหมูเด้งหมูเด้ง
ห้ามยืนเต้นอ๋อ
Come on, brother.
Come on come on come on
หมูแด งหมูแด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 งแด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 งชีทำแดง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 ชีทำแดงแดงหมูแดงยูโรทำแดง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 ทำแดงทำแดงทำแดงแดง
come on อาจิกืดอาจิกืด เข้ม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 
What?
เข้มเข้มเข้มทำแดง
เข้มแดงแดงแดง
เออ
เข้ม
แดงแดงแดงเข้มแดง
กูว่ามันอยากเข้าเกาหลีแต่ว่ากูว่าไม่ได้กูแม่งโคตรอยากว่าอวอร์ดผมมาเลย
9,000เลยเหรอ
แมทธิปอแตง
ผมมาแท้งวดนี่ผมมาเลย
แพ้ชัวร์
มีโอกาสผมสิบวชทดแทนเพื่อคักมาแล้วพี่ทิพย์แม่ทิพย์พี่ทิพย์มาเลยพี่ทิพย์มาแล้วพี่ทิพย์มาแล้วผมสิบวชทดแทนเลยอีหลี
ผัดเกิน โอ้ย 14,000 เอาเยี่ยหมื่น 19,000 โอ้โหไม่ไหวว่ะไม่ไหว
บ่เกิน3 ปีผมสิบวชทดแทนเลยเอา
ขอบ
ผมสิสู้
ผมจะแต่งเพลงให้เลย
ผมสิสู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องผมสิเปิดเพลงให้เจ้าเลย
ผมจะแต่งเพลงใหม่ให้เลย แต่งเพลงใหม่ให้
แม่ที่พูด thank you so much.
ผมนี่เปิดเพลงให้เลยอีหลี
ช่วยด้วย ใส่ว่าสีบอทิมกันใส่ว่าสีกัน
ว่าสิมีกัน
และกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิ
บ่เป็นหยัง
กันตลอดไป
แก่มือบ่น้อง แก่มือบ่
มา
ผมแพ้แล้วบอก
ปลุกใจ
แพ้ร้องแล้วเพลงน่ะนางติ๊กต็อกไล่อยู่เงื่อนนี่แหละ
มาตัวเงินเขานี่บอก
แมนแมน
อ๋อ
สติ๊กเกอร์น่ะ หลายบาทนั่นน่ะเป็นหมื่นนั่นน่ะ
บ้า
แมน
บ้า ผมยังไม่ได้เงินจักบาทเลยครับตั้งแต่ผม
มา
PK มาผมทำไม่เป็น
ผมจะสู้ด้วยเพลงนี้เลย
มึงยังบอกมึงต้องเข้าไปเบิ้งมันอยู่ในกระเป๋าตังค์มันจะมีเงิน
ผมจะสู้ด้วยเพลงนี้ครับ
20,000 คะแนนต่อเงิน10,000 บาท
เฮ้ยนี่ผมฟ้องคุณก่อนเลย
ฮะ
ฟังไม่ได้ไล่ TikTok อยู่ ไล่ TikTok ผมไม่ได้เอาไปเล่น อันนี้เสียงง่ายผมสู้ได้อยู่
ช่วยกันนะครับ พี่เข้มเปิดเพลงให้ฟังแล้วครับ ไกด์ทางมาแล้วครับว่าคุณควรจะมอบสติกเกอร์ให้ใครนะครับ
บอผมปลุกใจซื่อๆผมปลุกใจผมไม่ได้เกี่ยวกับอ้ายเลยครับผมปลุกใจให้เจ้านายผมที่อยู่ในด้อมบอสของผมนี่กำลังสู้
ด้อมยาจกนะครับด้อมคนไร้บ้านทุกคนนะครับด้อม homeless นะครับช่วยกันนะครับ
ยาจก
ให้มันจบบาน3 ใน 5นะครับเดี๋ยวมันจะบานปลายนะครับไม่งั้นคนในด้อมเราเนี่ยเดือดร้อนนะครับ กู้กยศมาก็ไม่มีเงินจ่ายครับเดี๋ยวมันจะอีกรอบนึงแล้วมันจะยาวนะครับให้มันจบที่ตรงนี้ขอบคุณพี่แจ๊ดนะครับขอบคุณพี่มาเหมียว
ผมกำลังไปต่อกับเพลงแดงกับเขียว
มุก
มาเหมียว
มึงเขามาเบิ่งไอ้ซีเทื่อหรอมึงยังไม่กูจักบาทเลยเนี่ย
ขอบคุณพี่กระตั้วด้วย ขอบคุณพี่เอิญขอบคุณพี่มะเหมียวน่ารักมาก
ดอกกุหลาบดอกเดียวก็ยังดีมุกเอ้ยมึงอย่าใจดำปานนั้นนะลูก
ขอบคุณมากๆ thank you
มึงว่าเบิ่งกุหลาบเดียวละ
น่ารักมากขอบคุณมากครับ ไม้ซองไม้ซอง
เหมือนผมปลุกใจให้ฝั่งโน้นเนี่ย พี่เดดมูฟมาแล้วผมเปลี่ยนเพลงเลย
ปลุกใจ
ผมเปลี่ยนเพลงเลยผมปลุกใจฟังผมแต่ว่าไปขืนฟังอ้าย
พี่บอลพันขอบคุณมากครับพี่ทอแนนขอบคุณครับ ช่วยกันทุกคนอย่าไปยอมแพ้คนอย่างนี้
ตาม
อย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้คนอย่างนี้
สามเนี่ยหาเนาะ สามเนี่ยหา
อย่ายอมแพ้คนจากนี้
อย่ายอมแพ้คนแบบนี้
อย่ายอมแพ้คนแบบนี้ อย่ายอมแพ้คนแบบนี้
คนจังไร
กูพิษอย่างนี้
คงกังไล อย่ายอมแพ้คงกังไล
บ่มวนว่ะ
อย่ายอมแพ้คงกังไล
แม่งโคตรบ่มวนอ่ะ
พูดผมมวนเลย
อย่ายอมแพ้คงกังไล
เกาหลีซะเว้า บ่ม่วน
อย่ายอมแพ้คนเก้านิ้วอย่างของมันอ่ะ
บ่ม่วน
เขาแซงไปแล้วขอบคุณพี่ต้น
มา
พี่ตาลขอบคุณพี่แจ๊ดนะครับขอบคุณพี่ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณมากๆแต่ตอนนี้ยังไม่พอ ทุกคน
เฮายังชนะเฮายังชนะเพิ่นอยู่400เฮาสู้ไปก่อนสู้ไปก่อนเฮาเฮ็ดให้เต็มที่เงินบริจาคทั้งหลายที่สิโอนบริจาคกันอย่าฟ้าวโอน มาสู่เฮาก่อน ให้มันเป็นแมตช์เพื่อศักดิ์ศรี
กูแทบสิบ่มีคะแนนเลยอ่ะมีแต่บักใจก็บักเข้มสู้กันเนี่ยสู้ออกไปสู้กันเองไปกูจะไปนอนแบบนี้บ่ไหวละ
ไอ้ หัว ที่เบิงไอ้อยู่ตอนนี้จะว่าเขามีตัวตนบ่
ซอยกันครับทุกคน
พวกบอส
ซอยกันเขา ต้องซอยกันพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเพราะว่าฟังของเข้มเนี่ยเขาเป็นทุนจีนสีเทานะเขาก็จะแบบ
พี่ชัย
บ่ผมบ่ยุ่งกับเรื่องของการติดคุก
สู้ยากนะแต่ว่าแฟนคลับเขาอ่ะแบบ เบิ่งส่งแล้วนะเบิ่งส่งแล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับสีเทาเลยที่ผมคือสายบริสุทธิ์ขายผัก ขายผักออกทั่วประเทศ78ประเทศ
พักยังครับ
ซอยกัน
ผักกะหล่ำ
ตอนนี้ซอยกัน
นี่มาแล้วพี่เม็ดมูฟ
ซอยกัน
จะหูจักพี่เม็ดมูฟบ่
คุยกัน
ซอยกัน
พี่เม็ดมูฟหูจักอยู่บ่
เขาแซงไปหาพันกว่าเขาแซงไปพันกว่าแล้วเนี่ยอย่าไปยอมนะทุกคน20
พี่เม็ดมูฟมาแล้วพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่ก้องพี่อยู่เฉยๆเลยนอนเกาไข่ไปเฉยๆเลยเดี๋ยวผมทำงานเอง
มาแล้ว6,000มาอีกจบจบ มึงหน้าแหงหน้าแหงมาอีก มาแล้วมา7,000กว่า
บออย่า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 
หน้าแหงไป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 
แม่กูตื่นไปแล้วแม่กูตื่นแล้ว
9,000
แล้ว
หมื่นกว่าหมื่นกว่า
เนี่ยหัวหน้า
Thank you everyone.
ผมมาแล้วผมมาแล้วข้อกับไหลผมซ้ำกันเลยครับ
Respect respect respect
ไอ้กล้องไอ้มาหลังๆนะแต่ว่าไอ้มาแรงนะ
ทุนจีน
ตุ๊จีน
ทุนจีน
ไอ้มาหลังๆแต่ว่า
เดี๋ยว
ไอ้มาแรงเอาพี่เม้นมุกไปนู่นเหรอไปของพี่ก้องโอเคเราทีมเดียวกัน
แพ้ย้อนมึงแพ้ย้อนมุก มุกมันขำมาหากู
บ่
เจ้าคิดเบิงละกัน
ผมทำอะไรผิดครับคุณมุกคุณหนึ่งข้ามไปหา
รอบ
ที่กล้อง
โอ้โหดึงดราม่าแล้วดึงเสาแล้ว
2-2
เดี๋ยวเตรียมเพลงดนตรีให้เลยพ่อหัวได้หัวได้มวล เอาเกมสุดท้ายหัวหน้าบอส
พี่มุกครับ
บอสทั้งหลายสั่งสอนเพื่อนซะ
ตอนไอ้ในหลาน
พี่มุกครับ กลับมาหาผมเลยครับ
บ่เมาแต่บอกคือเก่าผมบ่เมาเลยจักหน่อยผมอยากเอาชนะ ผมเป็นคนบ้าผมอยากเอาชนะผมอยากชนะจักเถื่อหนึ่งในชีวิตผมโดยความบริสุทธิ์สดใส
ขอบคุณพี่มุกครับ
เฮ็ดให้ผมเนี่ยครับ
กูแข่งกับพระวัดป่า
เขาชนะมาบ่อยแล้วสองคนเนี้ยเขาชนะมาตลอด
Everyone. Thank you.
มา บอสเกลือบอสเกลือเฮ็ดอีหยังได้เฮ็ดไปก่อน รวมซอยลงห้องลกแห้งเฮ็ดไปก่อน
ผมจะเลิกเล่นแล้ว
Let's go 900. Let's go.
อืม
ไปกัน
เศร้าเพิ่นก็คือเศร้าเฮา
ตอนขนาดนี้ต้องมาแล้ว
สู้
ขอบคุณพี่นุกครับ
เศร้าซ้ำกัน ไอ้ก้อง
สู้
ไปปลุกลูกพี่เจ้ามาแหม่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ
เออ เฮ็ดให้ผมแน่ครับเฮ็ดให้ผมแน่ครับทุกคน เอาแม่
ช่วยหน่อยครับ
ผมบ่ได้นอนเดือกป่านนี้ยักเทีย แต่ว่าผมอยู่เพื่อที่ผมสิสีฐานะ
สี่ผมสี่สนะ
ช่วยหน่อยครับ
Everyone.
ช่วยหน่อยครับ
เฮ็ดแน่นะหัวหน้าเฮ็ดผมเนี่ยนะผมสิขายไหขายนา
ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยครับช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยครับช่วยหน่อยครับสนับสนุนหน่อยครับ
เอาถอนเอาถอนเอาถอนเอาจริงก็คือถอ
ช่วยหน่อยครับสนับสนุนหน่อยครับช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยครับพี่กันกรขอบคุณมากครับ
เยลี่ถอครับ
น่ารักมากช่วยทุกรอบเลยพี่กันกรเนี่ย
เยลี่เลยเยลี่ว่าเจ้าของเป็นลูกคนมีมรดกตกทอดมาจากไสเยลี่เปิดเผยออกมาเลยครับว่าเจ้าเป็นลูกเจ้าสัว
น่ารักมาก
เป็นลูกของเจ้าของบริษัทใหญ่ เป็นลูกของพ่อค้าแบบว่าระดับประเทศ เปิดเผยออกมาเลยครับ
ชอบขอบคุณพี่ซันนี่ครับ
เปิดเผยออกมาถ้า เจ้าเป็นลูกเจ้าของบริษัทใหญ่
สุดท้ายแล้วนะครับ
ของประเทศจีนของประเทศสหรัฐอเมริกา
ชนะไม่ชนะอยู่ที่ตอนนี้แล้วทุกคน
ลูกของเจ้าสัวใหญ่ๆเจ้าเปิดเผยโตตนเจ้าออกมาให้เบิด
นะครับ มอบ เย้ ขอบคุณพี่รินครับ ขอบคุณพี่โออาร์ขอบคุณพี่นุ๊ก
เปิดเผยออกมาเลยเจ้าทุกข์ยากอยู่ซุมื้อนี่เพื่อที่จะเปิดเผยตอนนี้เพื่อนกำลังเบิ่งอยู่
พี่มุกอยู่ไหน พี่มุกกลับมาหาผมหรือยัง
เจ้าเปิดเผยออกมาเลยแล้วเจ้าเป็นลูกคนที่สี่
ผมง้อแล้วเนี่ย ที่ผมง้อพี่มุกแล้วอ้าวพี่เบลสวัสดี
ขององค์กรซีพีไปยังสันเป็นองค์กรหยังก็แล้วแต่เจ้าเป็นลูกของคนรวย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้สู้กันเกมสุดท้ายแล้ว
เกมเดียวเกมเดียว เกมเดียวเฮ้ย
ขออนุญาตไปเย็บกันก่อนนะ
I love TikTok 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 ขอโทษขอโทษขอโทษ I love TikTok โอ้โห TikTok I love TikTok
กูว่าจะบินมืดเลยแหละกูว่าจะบินมืดเลยแหละ
ขอโทษขอโทษขอโทษ I love TikTok I love TikTok I love TikTok
อยู่ข้างพี่จ่ายนะครับพี่มุกคนสวยไหมพี่มุก
มันบอกบ่ได้หรือเปล่าครับเย่
ทุกคนง้อพี่มุกหมดแล้วเนี่ย พี่มุกมาแล้วพี่มุกมา
กูเครียดเลย
หาผมแล้ว
กูเครียดเลยกับความบอกเอ้ยกูหัน
มึงอย่าจื้อ พี่มุกมาแล้ว
ด้วยด้วยค่ะสู้สู้
อัน เอา
มุก
I love TikTok I love TikTok I love TikTok I love TikTok
พี่ มุก
เด็ดมุกเด็ดมุก
ขอบคุณพี่พรพันธ์ครับ
ไป 4,000ละเด้หัวหน้าเพิ่นไป4,000ละเด้
ตาเดียวลูกเอ้ยเด็ดมุกเอ้ย
เฮาไปจัก 7,000เป็นหยัง
ขอบคุณพี่พรพันธ์ครับขอบคุณพี่วันชู
ผมสิโอนคืนนี่ดอก ใช้มาโหลดใช้มาโหลดอย่าให้ผมหน้าลา
1 นาทีทุกคน
หายในสาม
1 นาที
ผมอยากอาย
1 นาที
ใช้มาโหลดใช้มังกรโหลด
ขอให้มันจบตรงนี้ ช่วยกันช่วยกัน10 วิทุกคน10 วิ
ผมถาเลยครับผม
10วิ 10วิ10วิ10วิ เฮ้ยเขาไล่มาแล้วเขาไล่มาแล้วไม่นะไม่นะ
มาแน่นอน มาแน่นอนมาแน่นอน
เขาไล่มาแล้วไม
มาแน่นอนมาแน่นอน
่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมาแน่นอนหัวหน้าผมบอกเลยว่าอาจารย์ผมเนี่ยของจริง
มาช้ามานะ
ไม่เป็นไร
เขาบ่เคยแพ้มันบ่ พูดจักเทพของผมหน่อยไปซะแล้ว
Thank you.
ถือว่ารุ่นพี่สอนมวยรุ่นน้อง
เอาอย่าย่อมง่ายปะนั้นให้มันมีคำด่ามาจากหน่อย
สอนมวยรุ่นน้อง
Good.
พูดเมื่อ
สบายดีไหม
คืนมวนบ่ เมื่อคืนนี่มวนอยู่บ่
มึงขึ้นนี่มันนี่มัน
เมื่อคืนมวนบ่ครับ
มึงขึ้นมันบุขับ
แข่งที่แข่งกันเมื่อคืนนี่มวนบ่เนาะครับ ผมเฮ็ดหยังผิดพลาดหรือเปล่าเนาะเมื่อคืนนี่บ่มีเนาะ
อ้าวสนุกสนุก
อ๋อสนุกบ่มีก็โอเคคันบ่ผิดพลาดหยังก็ดีก็ดีใจแล้วล่ะ ม่วนเนาะม่วนเนาะสนุกเนาะม่วนเนาะ
อ้าวบนักสนุกโอ้สนุกสนุกสนุก
โอเคโอเค โอเคเพราะเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนผมอันเบอร์นิดนึงผมแบบว่าคิดบ่ค่อยออก อาจจะแบบว่า อาจจะแบบติดมวนเกินไปจังทีหน้าครับ
어
อืม
아무 문제 없다. 행복하다.
ไม่มีทองไม่มีมันนี่
วันนี้
ไม่มีปัญ
สวัสดีครับ
ตามที่หน้าตาผมคงต้องลุกหนีจะค่ารมคม
ฉันมีความสุข
พี่เข้มเปล่าครับ
คายผมก็ไม่มีแต่สี่ห้องดวง
ครับผมเข้มครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยผม FC พี่อยู่ครับเนี่ย
โอ้ยโอ้โหนี่คนแรกเลย
เดียวล้อจะโกก็คอยตายคอยไฟช็อต
คนแรกเลยที่บอกแบบอย่างนี้
เฮ้ยทำไมหน้าขาว
คนโน้นชอบทีคนนี้ชอบทีคนนั้นชอบทีอะไรอย่างเงี้ย
แค่พักก็ไม่มองหรอก ทุกๆคำที่พูด
ทำไมหน้าขาวอะ
ไม่บอก ก็ให้ฉัน
ใช้ครีมนีออนเหรอ
ทำไมหน้าขาวอะ
ชื่ออะไรครับ
ทำไมหน้าขาวอะ
ฮะ
ชื่อมุ้ยครับ
พูดแบบนี้เดี๋ยวฟ้องกันจอมพลังนะ
กูฟ้องคืนเลย มึงลบหลู่
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมฟ้องพี่กันจอมพลังแน่ใครมาว่าผมตดผมกดเอฟเฟกต์
มึงลบหลู่กล้อง โอ้โห มึงลบหลู่นะเนี่ย
มึงอยากพ่อบอ มึงอยากออกบอโหนกระแส
กูออกได้เลยอะตอนนี้กูออกได้เลยอะมึงตดใส่กล่อง
คนลุกคักปูเอ้ยมาทำไม คนลูกค้า บุญนำลูก
โอ้ยเหี้ยมึงไม่แบบได้ว่ะ
ผม double effect
กูไม่ได้ชื่นชมมึงนะเนี่ย กูด่ามึงนะเนี่ย
กูกดเอฟเฟกต์ครับอย่าด่ากูครับ
เอาอีกรอบหนึ่ง
บอเน็ตมันตัดแล้ว เน็ตมันตัด
โอ้ยเพื่อนเอ้ย
กูไปแล้วบักลา
เอา อย่างสองอย่างที่ว่า
มึงจะเอาอีกบ่เฮ้ยไม่บอกคน
โอ้ยอย่าอย่าอย่าขอ ปูครับผมขอครับผมขอครับ ผมขอแล้วครับปู
มึงก็พูดว่ากูกินอย่างมาตำบักฮุงพร้อมกับก้อยขมอ่ะ
ป้าดว่ะ ขนาดกูปวดโต๊ดอยู่ในนี่กูนั่งไหลอยู่นี่กูยังยางไอ้โต๊ดในห้องน้ำมีมึงนี่แหละเอา
โอ้พื้นเขาก็โตดกัน
ก็โต๊ดอยู่ตัว
แต่ว่าผมไม่ได้โตดผมกดเอฟเฟก
เอาลองมาอีกเถอะเอา
แอปมันเข้าบ่ได้แล้ว แอปมันล้วน
โอเคโอเคโอ้โหเพื่อนมึง
แอปมันล้วน
โคตรเหี้ย <laughs> แต่ว่า
ว่ากูไปแล้ว แม่งโดนบูลลี่ว่ะ กูไปขี้ก่อน
กูยังบูลลี่มึงเลยบักซัด
บอกูไปขี่ก่อนบ๊ายบาย คนนี้
บอกโชเฟอร์หน่อยบอกโชเฟอร์หน่อยว่าพี่ห้องน้ำไม่ต้องเลย
ไปขี้ก่อน ตอนนั้นไม่ต้อง
เกงในเลยขอเกงในที่เดียวเลย
เอาเกงในใหม่เลยแล้วกัน เอากูไปละบอบอสามีละสามีละมึงละ
พูดได้สิอยาก อันไหนดีกว่า
เออมันคือกันนั่นแหละ
โอ้น่ารักเนาะ
บุญนำตดใช่ไหมสารภาพมาเลยแล้วบุญนำก็บุญนำตดแล้วบุญนำก็มา แบบพอป๊าป๊าอยู่บนหน้ากล้องแล้วบุญนำก็แอบตดทุกคนก็เลยคิดว่าป๊าป๊าตดเลยใช่ไหม ใช่หรือไม่
กูสิด่ามึงจังใดดีวะ
มันโตดมันอยู่ข้างใต้กูแล้วมันก็โตดแล้วแบบนี้
โอ้ยย่ามเพิ่นใส่แขวเนาะ
ทุกคนก็เลยคิดว่ากูโตด
ย่ามใส่แขวพ่อใส่แขวแล้วเพิ่นแอกอาดว่าเพิ่นเว้าบ่ถ่องเว้าบ่นั่นเว้าบ่นี่เนาะเพิ่น น้ำลายลิ้นออกก้อนแขวจังซี่เนาะ โอ้ย เพิ่นมีแขวเล็กเพิ่นก็เว้าได้แล้วเนาะ
โอ้สึกขวดข้อ มูนำลูกมูนำลูกทำไมอ่ะ ถูกขวดข้อบัดนี้มือบังหันนี่ บนอ่ะอุ่มมันเลยเอาไหมเอาจังสิจังมาขวดเอาบักละ
มึงว่ามันมักมึงไปนั่นบ่มึงเบิ่งหน้าตามันดูมันเอื่อมมันแบบว่ามันเบื่อหน่ายมึงแห้งคักเลยนะ
เออ บุญนำเลอทำไมลูก บุญนำห้ามเลอออกกล้องเข้าใจไหมครับ
เอาละเอาละเพื่อน
บุญนำครับ ต้องมีมารยาททางสังคมนะครับลูกรัก
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีซออาสวัสดีชายเย็น สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เรื่องอะไรวะ ยอฮาจัง
ฮาจัง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮาจัง
ฮาจัง
follow ฮาจังก่อน
Yes people people.
아, 밖에서 하 는 거 너무 부끄럽다.
아니,
เฮ็ดดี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 
팽이 가 있어?
어?
팽이가 있어?
หน้าตาซออาม
쟁이가 나 갔어.
ที่คนบ่สวงเหล่าซุมือเลยเนาะ ฮาจัง
Oh my god.
Yes นะคะ
ซออา
พี่บอลสบายดีไหมคะ
สบายดี ชายเย็น
อ่ะ
สบายดี
สบายดีสบายดีค่ะ
ตาสวดแถ่ชาเย็น ฮาจอง
언니,
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี
언니, 언니, 이름 이 뭐?
อ๋อฮาจองก็เป็นนักร้อง
안 들 려.
잘 안 들리는구나.
응.
오 케 이.
아니 여 기가 카페여가지고.
아, 챙 하 나.
ชาเย็นลูกสะใภ้ you miss ไซตามะไหม baby ป๊าป๊า
챙, realize I.
ไซตามะ young baby he like you ป๊าป๊า like you
เออ
you ไซตามะ very me very me แ
네? Oh my god, marry me.
나는 없어.
챙, พี่ปอน 챙 이라.
What?
챙 baby. So young.
아, too young, too young. 22, 22.
มา PK PK
Let's go.
โอ้ยไหนดีอัพมาส่งเลยบอก
Let's go, let's go.
พี่จุกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สิบชนะอีหลีบ่
พี่จุก
เป็นอะไรหลายรอบได้ยินน้องคนเนี่ย
ดี
Oh my god. Let's go, let's go, let's go.
Let's go let's go let's go let's go
Let's go, let's go, let's go, let's go.
อ๋อ จองอันกับซออา my friend friend friend
Yes, 하장 sister friend.
อ๋อ
Friend, friend, friend.
yeah I see you young baby you are เรียกว่าอะไรวะ
เด็กฝึกของ อะไรนะ You Academy to
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ
Sing a song sing a song
Together. Yes, yes, yes.
เอ้ยอ่ะ
อ่า good
เอ้ ยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
언제 나갔대 또.
เนี่ยน้องเข้าทางนู้นก่อนก็ได้
คน
ไลฟ์อยู่
땡나 you so busy.
เข้าทางนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ไลฟ์อยู่
ข
เดี๋ยวพี่จะปิดละ
ขอบคุณค่ะ
พี่จะปิดไลฟ์ละ
Let's go, let's go.
Hello everyone.
ขอบคุณ
안 돼.
ค่ะจ้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
People,
จ้าจ้า
people fighting. 아이.
Let's go, let's go, let's go. 어, 들어올래?
어, 어, 어.
ชาเย็นอยู่ไลฟ์เซตามะ
아, no. My chop 사이타마.
Please
My, please.
please
Let's go, let's go, let's go.
พอมากพอมากมากลูกพอนะลูก please.
아, 어, 따뜻해라. 어, 따뜻해.
언니 추워요, 하정 언니?
아니, 나는 안 추워.
챙이만 추워?
챙은 추위를 많이 탄대.
아, 추워. 아, so cold.
나 다 벗으면.